สวัสดีครับ ผมช่องรถไถ Losoland นะครับ ครับ วันนี้นะครับ วันที่ 6 ครับ พฤษภานะครับ วันเลือกตั้งนะครับ นอกเขตนะครับล่วงหน้านะครับ อันนี้เขต แถวลาดกระบังนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับช่วยกันรักษาสิทธิ์นะครับ มาเลือกตั้งนะครับ บรรยากาศนะครับ ปีนี้นะครับ ทุกคนให้ความสนใจการเลือกตั้งนะครับ น่าภูมิใจมากนะครับ ครับสองข้างทางไปหมดเลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ออกใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ ตาม ประชาธิปไตยของเรานะครับ รักใครชอบใครก็กาเบอร์นั้นนะครับ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้สถานการณ์ที่ แถวลาดกระบังนะครับ สำนักเขตลาดกระบังนะครับ ดูนะครับรถสองแถวเต็มเอียบเลยครับ นี่แหละครับ การที่ว่าเราจะ เริ่มสิ่งที่ดีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ใช้สิทธิ์ ใช้เสียงออกมากันใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปใช้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ